ฮัลโหลสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อน นี่นะคะ วันนี้พี่ใบนะคะ น้ำตกหมูนะคะน้ำตกคอหมูย่างนะคะเพื่อนนี่เฮ็ดเองเพื่อนคอหมูย่างเพิ่งซื้อมานะคะเพื่อน นี่นะคะข้าวสวยร้อนๆนะคะเพื่อนหลังจากเราไปเที่ยวงานโชว์มาแล้วนะคะเพื่อนพี่ใบไม่กินอะไรที่งานเลยเพื่อนเพราะว่าอยากกิน น้ำตกคอหมูนะคะคอหมูย่างนะคะมาเด้อนะคะใครไม่มีอะไรกินนะคะ มาเด้อเพื่อนมาเด้อมาเด้อนะคะนี่นะคะ คอหมูย่างนะคะเพื่อนน้ำตกคอหมูย่างนะคะเพื่อนพี่ใบเน้นติดมันเยอะๆนะคะเพื่อนมันแซ่บนะคะความแซ่บมันอยู่ที่ติดมันนี่เลยค่ะถ้าเป็นคอหมูนะคะเพื่อนต้องเน้นติดมันเด้อพี่น้องมันจังสิแซ่บนะคะ เสิร์ฟกับมะเขือสวนเราเองนะคะนี่เนาะใบโหระพาในสวนนะคะ ผักทุกอย่างในสวนนะคะออร์แกนิกนะคะเพื่อนๆเนาะ homemade นะคะ homemade นะคะบ่ได้ซื้อเขาเด้อพี่น้องซื้อแต่หมูนะคะ นี่ ความแซ่บต้องลองเลยนะคะเพื่อนเนี่ยเปรี้ยวนะคะ มะนาวในสวนนะคะ ใส่เยอะๆเลยเพื่อนมะนาวเรามีเองนะคะไม่ต้องประหยัดนะคะ หลังจากเหนื่อยงานเหนื่อยการนะคะ เหนื่อยธุระที่จะต้องทำมากมายนะคะเพื่อนก็ผ่อนคลายนะคะ วันนี้พี่ใบก็ไปเที่ยวงานโชว์มานะคะเพื่อนในการ agriculture นะคะ agriculture show นะคะเพื่อนเนาะงานฟาร์มโชว์นะคะเพื่อนเนาะ คนเยอะมากนะคะฝนตก พี่ใบไลฟ์วิดีโอมาสองไลฟ์วิดีโอนั่นเพื่อนติดลิขสิทธิ์ทั้งสองคลิปเลยนะคะเพื่อน ใช้ไม่ได้เลยติดลิขสิทธิ์นะคะ เพราะว่า งานโชว์ตัวนี้มันมีเพลงเยอะนะคะเพื่อนและของบางอย่างถ่ายไปก็ลิขสิทธิ์ทั้งนั้นนะคะเพื่อน ก็เลยมานั่งคุยกันนะคะเพื่อนเนาะ มาคุยกันไปนะ มันลงบ่ได้ก็ คุยกันเอานะคะเพื่อนเดี๋ยวนี้ การที่จะทำ YouTube มันไม่ใช่ง่ายๆนะเพื่อนมันลิขสิทธิ์เยอะ community ก็ เยอะนะคะ คนถามว่า community คืออะไรชุมชนนะคะ การถ่ายคลิประวังเรื่องชุมชนนะคะเพื่อนติดเด็กติดคนที่เขาไม่ต้องการออกสื่อ ติดอ่านป้ายโลโก้อะไรต่างๆเพื่อนลิขสิทธิ์ทั้งนั้นนะคะเพื่อนเขามาให้ผ่านในการสร้างรายได้นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ การนั่งคุยแบบนี้ไม่มีลิขสิทธิ์นะเพื่อน การนั่งกินนั่งคุยอย่างนี้ no copyright นะคะเพื่อนแต่ถ้าการไปถ่ายใน ชุมชนเยอะๆนั้นเพื่อน บางที่ก็ถ่ายไม่ได้เลยนะคะเพื่อนยิ่งต่างประเทศนะ ยิ่งต่างประเทศนะค่อนข้าง strict นะคะเข้มงวดนะคะเพื่อน ขอบอกไว้เลยนะคะ นั่งกินนั่งว่าวทั้งสี่ละเพื่อน ขนาดพี่ใบไปโรงพยาบาลนะ ไม่มีคลิปโรงพยาบาลสักคลิปเลยเพื่อน มีคลิปโรงพยาบาลก็แค่หน้าโรงพยาบาลกับหลังโรงพยาบาลแค่นั้นในโรงพยาบาลไม่มีนะคะเพื่อน มีอยู่ครั้งหนึ่งเพื่อน พี่ใบ อัดเสียงนะคะอัดเสียงของหมอนะคะอัดเสียงของหมอในขณะที่ พูดอธิบายในเรื่องของสามีนะคะกับอาการต่างๆนะคะและก็การให้ยาต่างๆนะคะคืออธิบายเราแค่ recording เพื่อจะส่งให้ แม่เขา เพื่อจะส่งให้แม่เขาฟังเพื่อจะส่งให้ลูกเขาฟังแค่นั้นน่ะเพื่อน ไม่ให้ทำนะคะการที่จะ อัดเสียงอะไรในลักษณะนี้ มันอัดไม่ได้ถึงแม้เราไม่ได้เอาไปสื่อโซเชียลก็ตามนะคะคือไม่มีสิทธิ์อัดนะคะ บอกถ้าจะ recording เกี่ยวกับเรื่องของ ด็อกเตอร์เกี่ยวกับเรื่องราชการนั้นเพื่อนค่อนข้างนะยกเว้นคุณแอบอัดโดยที่ไม่มีใครรู้นั้นเพื่อนการที่คุณจะอัดโดยที่ บอกเขาตรงๆทำให้เขาเห็นน่ะมันผิดกฎหมายนะคะเพื่อน ตอนแรกพี่ใบนึกว่ามันไม่เป็นไรเพราะว่าเราไม่ได้ถ่ายคลิปนะคะเพื่อนแค่อัดเสียงเองนั้นเพื่อนแต่อัดโดยที่ไม่ได้บอกเขานั่นแหละ และก็พยาบาลเขาเห็น Are you recording ก็เลยบอกว่าใช่ ไม่ได้นะคะ เนี่ยกินไปคุยไปพี่น้องเอ้ยชีวิตค่อย พรุ่งนี้ก็ต้องไปโรงพยาบาลอีกเหมือนเดิมนะคะ วันนี้สามีก็อนุญาตให้ไปเที่ยวงานโชว์นั่นเพื่อน ไม่ใช่ว่าทิ้งสามีให้อยู่โรงพยาบาลนะ ไม่ใช่ทิ้งแกนะแกอนุญาตให้พี่ไปไง พี่ไปโรงพยาบาลมาเรียบร้อยไปโรงพยาบาลเช็ดตัวให้คุณสามีเรียบร้อย เช็ดตัว ดูแล หลายๆเรื่องมาเรียบร้อยแล้วนะคะรอคุณหมอมาเรียบร้อยแล้วเราก็ไปงานโชว์นั่นเพื่อน แต่ช่วงเย็นๆอย่างนี้กลางคืนอย่างนี้พี่ใบต้องอยู่บ้านเพราะพี่ใบมีลูกต้องดูแลนะคะลูกคือใครก็ลูกคือไอ้ลูกหมานะคะเพื่อนสงสารเขานะ นี่ตอนนี้ก็มีโชว์นะเพื่อน ตอนนี้ก็มีโชว์เนี่ย แข่งวัวกระทิงนั่นเพื่อน แต่ว่า มันมืดแล้วเราก็สงสารลูกหมา ถ้าเราจะออกไปอีกแล้วก็ปล่อยให้ขังเขาไว้ในบ้านคนตัวเดียวอย่างนี้เพื่อน ก็เลยตัดสินใจไม่ไปนะเพราะว่าเราไปกลางวันมาแล้วถึงไม่มีแข่งวัวนะแต่เราก็เคยดูแข่งวัวมาแล้วนั่นเพื่อน แต่ยอมรับว่าการดูแข่งวัวสนุกมากนั่นเพื่อนสนุกมากเลยนะในกีฬาประเภทนี้กีฬาโชว์ของประเทศออสเตรเลียพี่ใบชอบดู แข่งวัวมากเลยโรเรดิโอมากเลยนะคะเพื่อน กินอย่างกระแซบ ซื้อคอหมูซื้อคอหมูยะคอหมูมา9 เหรียญนะคะเพื่อน แบ่งทำน้ำตกด้วยแล้วแบ่งใส่ถุงเก็บไว้ในตู้เย็นด้วย ทำอีกได้อีก2 ครั้งในตู้เย็นนะ ทำไว้เก็บเอาเก็บไว้อ่ะ เพราะพี่ใบแล่ส่วนที่ติดมันมาทำนี่ใช่ป่ะส่วนที่ติดเนื้อเราก็เอาไว้ทำ แกงเขียวหวานหรือผัดอะไรก็ได้เพื่อนและก็ซื้อหมูสับมาด้วยครึ่งกิโลเนาะ เอาไว้เฮ็ดก๋วยเตี๋ยวพี่น้อง นี่นะคะเพื่อนขอบคุณเด้อขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะ เดี๋ยวพี่บายจะจบคลิปไว้แค่นี้นะคะเพื่อนเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะคะเดี๋ยวจะกินต่อให้มันเรียบร้อยนะคะ